อืมกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ข่าวเช้าที่เราจะมาอัปเดตกันนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือที่คาดว่าน่าจะไม่มี Google Mobile Service แหละ แต่สุดท้ายเขาก็มีนะครับ เป็นโทรศัพท์มือถืออีกรุ่นหนึ่งของแบรนด์ Honor ในรุ่นของ เก้า เอ็กซ์ Live ครับ ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กที่มาพร้อมกับ Google Mobile Service ที่มีทั้ง Gmail มีทั้ง YouTube ให้เราที่ใช้กันอย่างง่ายๆนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับกล้องที่มีความละเอียดถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้องหลังให้มาเป็นกล้องคู่ด้วยนะครับ ชิปเซตเป็น Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ ให้ RAM สี่ กิก หน้าจอขนาดใหญ่ที่ หกจุดห้า นิ้ว หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Honor เก้า เอ็กซ์ และ เก้า เอ็กซ์ Pro ไปในช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับ ล่าสุดก็มีรุ่นเล็กจากซีรีส์ของตระกูล เก้า เอ็กซ์ เนี่ยโผล่มาอีกรุ่นหนึ่งในชื่อว่า Honor เก้า เอ็กซ์ Live ตัวนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่ามี Google Mobile Service อย่างที่เราได้กล่าวไว้นะครับ Honor เก้า เอ็กซ์ Live มาพร้อมกับดีไซน์หน้าจอไร้ขอบ มาพร้อมกับติ่งสำหรับการวางกล้องหน้าอยู่ที่ด้านบนของตัวเครื่องครับ หน้าจอเป็นแบบ Full View Display ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ตัวเครื่องนะครับเป็นกรอบกระจกโค้ง ทู ดี และยังมีการติดตั้งกล้องหลังมาเป็นกล้องคู่ด้วย ซึ่งตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซตนะครับ Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ พร้อมกับเทคโนโลยี จี พี ยู Turbo สามจุดศูนย์ เอาใจสำหรับสายเกมเมอร์ครับ และรองรับ Google สเปคเบื้องต้นของตัวโทรศัพท์มือถือ Honor เก้า เอ็กซ์ Live ตัวนี้มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมครับ สัดส่วนของหน้าจออยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า Full เอช ดี Plus จี พี ยู Turbo มีมาให้ จี พี ยู เป็น Mali จี ห้าสิบเอ็ด เอ็ม พี สี่ ครับ RAM สี่ กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สามารถเพิ่ม microSD card สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยทีเดียว แบตเตอรี่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ครับ รองรับการชาร์จเร็วที่ ห้า วี สอง เอ แบบธรรมดา มาพร้อมกับ Android เก้า อี เอ็ม ยู ไอ เก้าจุดหนึ่ง และมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่องครับ รองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้า พอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบเก่า Micro ยู เอส บี Honor เก้า เอ็กซ์ Live นะครับ มี สอง สีได้แก่สีดำแล้วก็สีเขียว โดยเปิดราคาในโซนยุโรปอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ เจ็ดพัน บาท ซึ่งจะเริ่มวางจำหน่ายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดีไซน์กล้องให้ดูทันสมัยมากขึ้น แต่ในเรื่องของน็อตหรือติ่งเนี่ยก็ยังคงความคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Google Mobile Service นี่แหละที่ทำให้รุ่นนี้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ เอาใจสายเกมบ้าง หลายๆคนนะครับเคยเล่นเกมดังอย่าง Death Stranding ล่าสุดนะครับมีการจำหน่ายเสื้อแจ็คเก็ตจากเกม Death Stranding ด้วย ขายหมดรวดเร็วมาก แม้ราคาอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ เสื้อแจ็คเก็ตนี้ครับเกิดจากความร่วมมือระหว่างเกม Death Stranding นะครับกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งได้มีการร่วมมือกันวางจำหน่ายนะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ หรือราว หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ซึ่งอาจเป็นตัวเลขนะครับที่ไม่สูงมากนัก เพราะขายหมดเกือบจะทันทีเมื่อเปิดให้สั่งจองครับ สำหรับเสื้อแจ็คเก็ต Death Stranding นะครับไม่ได้ผลิตขึ้นจากต้นฉบับในเกมแบบสมบูรณ์แบบ แต่เป็นการนำเสื้อแจ็คเก็ตนะครับรุ่น เจ หนึ่ง เอ จี ที ของแบรนด์มาผลิตใหม่นะครับให้ดูสไตล์ Death Stranding มากยิ่งขึ้น โดยมีจุดเด่นก็คือกระเป๋าสีเหลืองตรงหน้าอกที่เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของ Baby J นะครับ และมีโลโก้ Bridges ติดอยู่ที่บริเวณหน้าอกแล้วก็แขนเสื้อ และรวมถึงด้านหลังด้วย ทั้งนี้เนี่ยกระเป๋าแล้วก็ Baby J ที่เห็นในรูปนะครับ เป็นเพียงแค่อุปกรณ์ประกอบฉากเท่านั้นนะครับ และเสื้อแจ็คเก็ตตัวจริงเนี่ยไม่ได้แถมมาให้ โดยรวมนะครับก็ถือว่าเป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่มีความสวยงาม แล้วได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Death Stranding ได้เป็นอย่างดีจริงๆนะครับ เอาใจแฟนๆเกม และทั้งหมดนี้คือข่าวสารทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในช่วงเช้าวันนี้ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย